วิธีแอบโทรศัพท์เหรอไอ้ที่ใช้ใช้กันนี่ก็คือ เอาโทรศัพท์ไปสองเครื่อง เอาเครื่องดีๆอ่ะส่งให้ครูฝึกแล้วก็เครื่องที่กากๆอ่ะเครื่องที่เราซื้อใหม่เครื่องกากๆเครื่องห้าร้อยพันแบบเนี้ย เอาไว้ที่ตัวเผื่อเวลาครูฝึกมาอุ้ยโยนโยนไม่เป็นไรแล้วก็ของผมนี่จะเป็นแบบว่าเอากระเบื้องใส่เคสอะเคสมือถือเอากระเบื้องใส่ให้มันหนักๆแล้วก็ห่อกับกระดาษแล้วก็เขียนเลขที่แล้วก็ส่งครูฝึกแล้วเอาเครื่องจริงเอาไว้ที่ตัวผมก็คือแบบเล่นก่อนนอนกลางคืนคุมโปงสักสิบนาทียี่สิบนาทีก็ไม่ไม่เคยโดนจับได้ที่เรื่องโทรศัพท์บางคนก็เอาโทรศัพท์เล็กๆเนี่ยโทรศัพท์เครื่องเล็กๆขนาดเนี้ยมันมีขายอยู่แล้วก็ถอดซิมมาแล้วก็ใส่โทรศัพท์อันนั้นเวลาแอบเอาเทปแปะกับโทรศัพท์และเอาไปแปะไว้ใต้ฝาชักโครกก็มีหรือไม่ก็มันจะมีเตียงนอนเตียงนอนสองชั้นมันจะมีร่องเป็นเป็นท่อยาวๆลงมาอย่างเงี้ยก็เอาเทปพันกับโทรศัพท์แล้วก็แปะมันไว้เอาโทรศัพท์เครื่องเล็กๆนะจะได้เก็บง่ายๆใช้เครื่องกากๆแล้วกันอย่าไปเอาเครื่องแพงๆมาใช้เครื่องแพงๆก็ส่งครูฝึกไปเวลาเราเล่นก็อย่าแบบเป็นที่เป็นทางเล่นแบบว่าสักห้านาทีสิบนาทีพอเล่นได้ก็พอแล้ว ลองดูลองดูครับ <laughs> โอ้โหแนะนำ วิธีไม่ดีไม่ใช่ยากอีกโอ้เชื่อเถอะมันไม่พ้นสายตาครูฝึกหรอกครับเพราะเขาก็ฝึกกันมาหลายรุ่นแล้วมันมีทุกวิธีทุกรูปแบบเขาเจอมาหมดแล้วอยู่ที่ว่าเขาจะ จะจะเล่นไม่เล่นแค่นั้นเองอยู่ที่เขาจะเอาไม่เอาแค่นั้นเองเชื่อผมเถอะ ส่วนเรื่องนี้นะ ก็ให้ศึกษาพฤติกรรมของครูฝึกแต่ละคนนะครับว่าเขาค้นยังไง มีวิธีค้นแบบไหนส่วนไหนที่แกไม่ได้ค้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ส่วน ช่วงไหนที่เราสมควรไว้ที่ตัวช่วงไหนที่เราสมควรไว้ตรงอื่น ก็ให้ดูพฤติกรรมของครูฝึกเอา พออยู่ไปนานๆน่ะเราจะเจอช่องว่างมันเองครับ เจอข้อบกพร่องของครูฝึกที่ว่า เขาจะค้นตรงไหนบ้างอยู่แบบไหนบ้างเดี๋ยวเราจะเจอเองครับและเดี๋ยวมันก็จะมีวิธี แอบวิธีซ่อนของมันเองผมบอกไม่ได้ว่า เออมันต้องซ่อนยังไงแบบไหนเพราะแต่ละเอ่อแต่ละกองร้อยแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน ลองดู ตอบคอมเมนต์นี้นะครับมันก็ จริงครับจริงจริงก็คือเกมมาก็เหนื่อยทั้งกองร้อยบางทีแล้วแต่ครูฝึกเขา บางทีเขาให้รับผิดชอบร่วมกัน แล้วก็พอหลังถ้าถ้าเกมถ้าเกมไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีมาตรการเพิ่มขึ้นไปอีกต้องเก็บโทรศัพท์เวลานี้หรือว่าหรือไม่ก็ไม่ให้เลยยังไงปกติเคยให้เคยให้พอเกมบ่อยๆเขา เขาก็ไม่ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีซ่อมรวมซ่อมรวมไปรวมมามันยังไม่เปลี่ยนยังเปลี่ยนไม่ได้ก็ ก็เดี่ยวครับ แก๊งโรงพยาบาลเนี่ยจะป่วยทุกเช้าเลยไม่รู้ป่วยอะไรแต่ป่วยทุกเช้า มีใบเซ็นอะไรเรียบร้อยผมก็ไม่รู้ว่าไปหามาจากไหนแต่มีคนทำให้ก็จะไปโรงพยาบาลเนี่ย ในทุกๆเช้ากลับมาก็ประมาณสี่โมงเย็น คิดดูว่า หน่วยแพทย์ตชดที่เขาอยู่แพทย์อ่ะ เขาจำหน้าพวกนี้ได้แล้วอะว่าใครบ้างเออแล้วไปโคตรบ่อยแทบทุกวันเช้าเนี่ยจะมีคนปวดขาบ้างอ่าปวดท้องบ้างปวดอะไรก็ไม่รู้ปวดปวดปวดไปหมดอะปวดทุกอย่างอะเออ ป่วยเป็นโน่นเป็นนี่ไข้ไม่สบายตัวร้อนมันจะมีครับแก๊งแก๊งโรงพยาบาลมันก็จะเป็นคำคมหนึ่งก็คือเจ็บควยป่วยตาเข้าปลาแดกได้ เมื่อไหร่ที่ปล่อยกลับบ้าน ไม่มีคนป่วยเลยเชื่อไหม ที่อื่นมีไหมแก๊งแก๊งโรงพยาบาลอะ
ใช่ครับอยู่โรงเรียนฝึกแล้วสิ่งที่ครูฝึกเขาฝึกให้มันเป็นแค่เกมมันเป็นแค่เกมครับ ก็ พยายามอดทนแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนที่ว่าเข้าไปฝึกใหม่ๆ